ห้าอาหารป้องกันไตเสื่อมนะครับ หลายๆ คนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าไตเนี่ยมีหน้าที่ในการปรับสมดุล ข้อที่ หนึ่ง คือ healthy fat หรือว่าน้ำมันสุขภาพ น้ำมันสุขภาพผมแนะนำแค่ สาม อย่างแล้วกัน คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น น้ำมันรำข้าวแล้วก็น้ำมันมะกอก เวลาเราใช้ในการประกอบอาหารเนี่ยน้ำมันเหล่านี้จะมีส่วนในการบำรุงไตด้วย แล้วก็ไม่ทำให้เลือดเป็นกรดด้วย ข้อที่ สอง คือน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลเนี่ยจะมีข้อดีก็คือมันจะมีสารตัวหนึ่งชื่อกรดอะเซติกเวลาที่เรารับประทานเข้าไปแล้วมีความเป็นกรดก็จริงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันไปทำปฏิกิริยาในร่างกายแล้ว จะทำให้เลือดเป็นด่างมากขึ้น ก็จะทำให้ไตเสื่อมช้าลง ข้อที่ สาม คืออาหารเกี่ยวกับธัญพืช ในธัญพืชเกือบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นถั่ว เม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นแอลมอนด์ต่างๆ พวกนี้จะมี healthy fat อยู่แล้ว ซึ่งเวลาเรารับประทานอาหารพวกนี้จะทำให้เลือดเป็นด่างได้ด้วย ข้อที่ สี่ คืออาหารกลุ่มมะนาวกับส้ม พวกนี้จะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่ากรดซิตริก กรดซิตริก เวลาที่อยู่ภายนอกจะเป็นกรด แต่ถ้าเข้าไปในร่างกายจะกระตุ้นให้เลือดเป็นด่างได้ ซึ่งเวลาที่เอาไปรับประทานอาหารเสริมเราอาจจะเคยเห็นซิตริกหรือ citrus bioflavonoid นะครับ มีตัวหนึ่งที่ผมใช้ในคลินิกมีก็คือตัว New ซี บี นะครับ สามารถพิมพ์คำว่าวิตามิน แล้วเดี๋ยวให้แอดมินส่งข้อมูลให้ดูได้ ข้อ ห้า อันนี้ง่ายมากคือน้ำแร่กับน้ำด่างนะครับ ในปัจจุบันถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยมีอาจารย์ผมเคยพิสูจน์แล้วว่าเลือดเนี่ยเป็นด่างได้ เพราะว่ามันจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่ไม่อยากให้เลือดเป็นกรดนะครับ ลองเปลี่ยนจากน้ำ อาร์ โอ หรือน้ำ reverse osmosis เนี่ยกลายเป็นน้ำด่างหรือน้ำแร่ได้ จะช่วยทำให้ป้องกันไตเสื่อมได้ด้วยนะครับสำหรับใครก็ตามที่ชอบความรู้ในคลิปนี้ สามารถกดแชร์ได้นะครับ เพราะผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยไม่รู้ตัวหรอก เพราะว่าไตเสื่อมระยะที่ หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยระยะแรกจะไม่มีอาการจะเจอเฉพาะตอนตรวจสุขภาพประจำปีเท่านั้น ดังนั้นใครก็ตามยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นไตเสื่อมก็สามารถไปตรวจเลือดดูได้นะครับ ส่วนใครก็ตามที่ชอบความรู้ในคลิปนี้ก็แชร์ได้นะ เพราะผมเชื่อว่าถ้าทุกคนในประเทศไทยรู้เรื่องนี้ คนจะเป็นไตเสื่อมและไตวายน้อยลง รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ